สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ และสวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ คนต่างชาติด้วยนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ วันนี้เข้าสู่เดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหานะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในคศอะไรพศอะไรก็ตาม จะอยู่ในช่วงนี้จะเรียกว่าราศีกรกฎนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ ในการทำนายโชคชะตาราศี แม่หมอจะไม่อิงดวงดาว แม่หมอจะไม่อิงเวลาตกฟาก แม่หมอจะไม่อิงลัคนาอันใดนะคะ จะอิงจากไพ่ยิปซีนะคะ ดังนั้นท่านไม่ต้องกังวล ท่านไม่ต้องตึงเครียดว่า ท่านจำเวลาเกิดท่านไม่ได้ เพราะว่าแม่หมอจะไม่เอาเวลาเกิดของท่านมาทำนายนะคะ แม่หมอจะนำเอาจะกำหนดว่าท่านเกิดวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหานี่คือราศีกรกฎนะคะ ขอให้จำไว้แต่เพียงแค่นี้ ท่านไม่ต้องไปสับสนกับการดูดวงชะตากับหมอคนอื่นนะคะ เพราะว่าดูกับแม่หมอแต่ต้องยึดเอาแค่เกิดราศีกรกฎคือวันที่ 16 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหานะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้วนะคะ เราก็มาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ดวงของท่านภายในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้เป็นอย่างไรดีหรือไม่ค่อยดีนะคะ เรามาดูกันนะคะโดยสภาพทั่วๆไปโดยภาพรวมแล้วภาพรวมแห่งเดือนแล้วนะคะ ดวงของท่านในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะดวงจะโดดเด่นในเรื่องการงานหรือในเรื่องแห่งการที่มีคนมาสนับสนุนของท่านนะคะ เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านจะได้มีคนมาดูแลมาช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอันใดหรือว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามเรื่องอะไรก็ตาม ต้องการขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามในเรื่องอะไรก็ตาม เป็นช่วงจังหวะดวงของท่านดีมากในช่วงเดือนพฤษภานี้นะคะ จะมีผู้คนมากหลายเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือท่านมาสนับสนุนท่าน ท่านขอร้องขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรกับใครอย่างไร ท่านก็จะได้รับความมีเมตตาได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนได้รับความจุนเจือที่ดีได้มีคนมาดูแลมาช่วยเหลือท่านได้ทำให้ท่านนี้เป็นสุขดีมากๆนะคะในช่วงเดือนพฤษภานี้นะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอจะแยกเป็น ทีละเรื่องนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะคะเรามาเจาะช่วง การงานในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงชะตาของท่านในเรื่องธุรกิจการงานนี้ดีมากๆเลยนะคะเดือนพฤษภานี้ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอะไรก็ตามในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้ด้านธุรกิจการงานของท่านไปได้ดีไปได้สวยมากๆเลยประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะ หากท่านต้องการที่จะ หมายถึงว่า ทำธุรกิจร่วม หุ้นส่วนกับใครก็ตามนะคะในช่วงเดือนพฤษภานี้หุ้นส่วนของท่านก็ พร้อมที่จะดูแลสนับสนุนพร้อมที่จะช่วยเหลือทำให้ธุรกิจการงานของท่านนี้ดำเนินก้าวหน้าต่อไปให้เกิดความสำเร็จท่านจะได้เจอคนดีมาช่วยเหลือในด้านหน้าที่การงาน ดังนั้น หากช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านมีโครงการที่จะ ทำพัฒนาด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ให้มันก้าวหน้าก้าวไกลไป ในช่วงเดือนพฤษภานี้ท่านสามารถที่จะ ลงมือกระทำได้และเห็นผลสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะไม่ว่าท่านจะไปขอความคิดเห็นกับใครหรือท่านต้องการตัวช่วยท่านก็จะได้ตัวช่วยที่ดีมาสนับสนุนในด้านหน้าที่การงานของท่านนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานี้ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกอาชีพที่ท่านประกอบ มันจะส่งผลให้ท่านเกิดความสำเร็จดีเยี่ยมนะคะท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงในด้านธุรกิจการงานของท่านนะคะ จะมีคนมากมายหลากหลายเข้ามารับใช้บริการเยอะมีคนบอกต่อบอกต่อกันไปในด้านธุรกิจการงานของท่านทำให้ธุรกิจการงานของท่านก้าวหน้าก้าวไกลไปได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงโอกาสดีในทีทองแห่งการงานนะคะในช่วงเดือนพฤษภานี้ดังนั้นในช่วงเดือนพฤษภานี้ ขอให้ท่านมันขยันอดทนเพียร ความเพียรมากๆนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงโอกาสดีนาทีทองของท่านที่จะได้กอบโกยจากการเงินในการงานกอบโกยแห่งความสำเร็จในสิ่งที่ท่านตั้งใจ หวังในการงานให้เป็นในรูปแบบใดก็แล้วแต่ ในช่วงเดือนพฤษภานี้มัน ดำเนินการไปได้คล่องตัวดีเยี่ยมเลยนะคะขอให้ท่านขยันและหมั่นลงมือทำด้วยการงานดีทุกรูปแบบเลยนะคะเพราะช่วงเดือนนี้มันจะ ท่านต้องการขอความช่วยเหลือจากใคร ก็ตามในช่วงเดือนนี้ในด้านการงานท่านจะประสบความสำเร็จนะคะท่านไปติดต่อ งานอะไรอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะขอให้ลงมือกระทำได้เลยนะคะ การงานดีเยี่ยมเลยนะคะในช่วงเดือนพฤษภานี้ ทีนี้หรือว่าท่านที่ทำงานที่เป็นเจ้าหน้าที่ ในองค์กรหรือว่าเจ้าหน้าที่จากรัฐหรือจากอะไรก็แล้วแต่แหละในช่วงเดือน พฤษภานี้หากท่านต้องการที่จะ อยากได้ขั้นอยากได้ตำแหน่ง ในช่วงเดือนพฤษภานี้ ท่านสามารถที่จะกระทำได้และเกิดความสำเร็จต้องการขอความช่วยเหลือตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆจากหัวหน้าจากผู้ บังคับบัญชาอะไรเงี้ยท่านก็สามารถกระทำได้และเกิดความสำเร็จเพราะจะเป็นช่วงที่ท่านนี้ ทำอะไรก็ถูกตาต้องใจกับทุกผู้ทุกคนเลยนะคะในช่วงเดือนพฤษภานี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะไปขอความช่วยเหลืออะไรกับใครก็ตามทุกเรื่อง มักจะได้ดั่งใจดั่งหวังสำเร็จดีเยี่ยม ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินนะคะ ดวงชะตาด้านการเงินในช่วงเดือนพฤษภานี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ นอกจากการงานสร้างเงินแล้วนะคะ เราก็ยังบังเกิดความเป็นโชคลาภในการเงินจาก หลากหลายรูปแบบนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนพฤษภานี้ ดวงของท่านในด้านการเงินมันจะโดดเด่นในรูปแบบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนพฤษภานี้ หากใคร ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านจะโชคดี จะได้โอกาสดีพิเศษเลยท่านจะมีโอกาส ได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงจะเป็นจากการฝันหรือจากการคาดคะเนคาดการจะเป็นการเล่นหุ้นหรือจะเป็นการเสี่ยงโชคจากลอตเตอรี่หรืออะไรก็ตาม คือท่านจะเหมาะมากเลยในช่วงเดือนพฤษภาเหมาะในการ จะมีโชคลาภการเงินในรูปแบบของการเสี่ยงโชคนะคะ จะสร้างเงินสร้างทองให้แก่ท่านได้ดั่งใจดั่งหวังเป็นกอบเป็นกำดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานี้ ฝันก็แม่นนะคะ หากใครชอบ ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าเล่นหุ้นอะไรนี้ ท่านก็จะได้ชัยชนะในด้านการเสี่ยงโชคดีเยี่ยมเลยนะคะ โอเค งานดี เงินดี ทีนี้เรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ ความรักทีนี้มันก็เหมือนธรรมชาติ ได้อย่างเสียอย่างนะคะ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ความรักทีนี้ว่า แม่หมอจะแยกความรักเป็น2แบบนะคะ 1 ความรักของคนโสด 2 ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักของคนโสด คนโสดทางเว้นที่ผ่านมายังไม่มีใครมารักมาชอบ หรือว่า มีใครมาจีบ จีบแล้วก็ยังไม่ติด แล้วสถานะก็ยังเป็นโสดอยู่ พอมาสู่ในเดือนพฤษภาคมนี้ ความรักมันก็ยังคงที่ ท่านก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ท่านที่ยังไม่มีรัก ดังนั้นในเดือนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะคะ ด้านแห่งความรัก ยังไม่มีใคร มาขายขนมจีบให้ท่านเลย หรือหากแม้นว่าใครเอาความรักมาสู่ตัวท่าน มันก็ยังนิ่งๆเฉยๆ มันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมแห่งความรักเลย เหมือนว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ผ่านมาผ่านไป เพราะฉะนั้น ท่านยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ช่วงเดือนพฤษภานี้ เป็นโสดดีที่หนึ่งเลยนะคะ <laughs> อิสระเสรี ทีนี้เรามาดูความรักคนโสดที่มีคู่รักนะคะ สำหรับความรัก คนโสดที่มีคู่รักแล้วนี่ให้ระวังให้มากๆนะคะ ช่วงเดือนพฤษภานี้ เพราะมันจะมีสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือ เรื่องอารมณ์ เรื่องความหัวร้อนนะคะ การไม่มีเหตุมีผล ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภานี้ รู้สึกว่าด้านความผูกสัมพันธ์ของท่าน มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ จะพูดจากันมันก็สวนทางกัน ความคิดความอ่านมันสวนทางกัน ดูมันจืดชืดเย็นชากันไม่สวีทหวานกัน มีการ มองกันในสิ่งที่ผิด หมายถึงว่า คิดว่าคู่รักตัวเองนี่คงจะไปมีคนอื่นออกนอกลู่นอกทาง ทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชายก็คิดเหมือนกันว่าคู่รักของตนนี้จะออกนอกลู่นอกทางเสร็จแล้วก็มามีปัญหากันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นอันยิ่งใหญ่เลยนะคะ ให้ระวังอารมณ์ให้มากๆ ความโมโหความฉุนเฉียว การไม่เข้าใจกัน การไม่เป็นเหตุเป็นผลนี่แหละ มันจะนำพาให้เกิดการแตกหักกันได้ไวเลยนะคะ ดังนั้นเป็นช่วงที่เปราะบางมากๆในด้านแห่งความรักนะคะ มันเป็นช่วงบางคู่นี่ก็อาจจะมีมันเหมือนแก้วที่ร้าวอยู่แล้ว หากไม่ค่อยวางให้ดีๆ มันก็จะแตกได้ไว ดังนั้น คนที่มีคู่รักนี้ให้ระวังมากๆเลยนะคะ แนวโน้มในการที่มันจะหันหลังให้กันนี่เกิดขึ้นได้ไวมากๆเลยนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้ามาถามว่า ถ้ามันแตกหักกันหันหลังให้กันเลิกลากันบอกเลิกลากันเลยฉันโอเคเลิกกันดีไหมเลิกกันแล้วต่างคนอาจจะ งอนกันไปอยู่กันคนละแห่งไม่ติดต่อไม่สื่อสารอะไรกัน แต่ถ้าถามว่า มันจะเลิกกันได้โดยสิ้นเชิงไหม ทีนี้ ตามดวงของท่านแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เลิกกันโดยสิ้นเชิงหรอกถึงแม้ว่าจะบอกเลิกกันก็จะหยุดพักกันอยู่ช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นเอง พอเข้าสู่ไปปลายเดือนพฤษภาไปสู่เดือนมิถุนายนนั่นแหละ ความรักมันก็จะเริ่ม หันหลังเริ่มโทษ เริ่มเข้ากลับมาจูนกันอีกเริ่มหวนกลับมาอีกนะคะเพราะว่ามันยังขาดกันไม่ได้นะคะมันก็จะขาดกันได้แค่ช่วงระยะแรกๆเท่านั้นเอง นะคะอย่าลืมด้านอารมณ์หากคาใดมีอารมณ์ต่อกันจะทะเลาะกันขัดแย้งกันให้ต่างคนต่างเดินหนีจากกันจะได้ไม่ทะเลาะจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านแห่งความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่แม่หมอก็เคยบอกเอาแล้วว่า 1. คนที่จดทะเบียนหรือคนที่ไม่ได้จดทะเบียนคนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานก็ได้มาอยู่รวมกันนะคะจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนี่คือความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูด้านความรักความผูกสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภานี้ ดวงด้านแห่งความรักมันก็ยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ตามพื้นฐานดวงแล้วเนี่ย ช่วงเดือนพฤษภานี้ คู่รักของท่านจะเป็นสามีจะเป็นภรรยา ต่างก็มีความลับซึ่งกันและกัน นั่นก็คือสามีอาจจะมีรักที่ต้องปกปิดท่านเอาไว้โดยไม่ให้ท่านรู้ก็ได้ หรือท่านภรรยาก็อาจจะมี ความรักที่ปกปิดสามีไว้ก็ได้นะคะในช่วงเดือนพฤษภานี้ ดังนั้นมัน ความผูกสัมพันธ์มันก็เลย เกิดว่ามันไม่อบอุ่นมันจืดชืดเย็นชาดูไม่สวีทหวานกันดูไม่ค่อยจะเข้าอกเข้าใจกันดูมันห่างเหินกัน ไม่ค่อย ไปกันได้ยากอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าต่างก็มองเป็นในทางลบต่อกันคิดว่า สามีก็ดูว่าภรรยาต้องออกนอกลู่นอกทาง ภรรยาก็คิดว่าสามีต้องออกนอกลู่นอกทางอะไรอย่างนี้คิดกันอยู่อย่างนี้ จริงๆแล้วในพื้นฐานดวงตัวท่านทั้งสองทั้งภรรยาและสามี มันก็มีเมตตามหานิยมมีเสน่หาในช่วงเดือนพฤษภานี้ ดังนั้นมันก็จะมีคนมาแอบ รักชอบท่านหรือมารักมาชอบท่านอยู่เหมือนกัน ก็จะมีคนมารักชอบทั้งภรรยาและสามี แต่ในใจลึกๆของท่านแล้ว ท่านก็ยังให้ความสำคัญกับคู่รักของท่าน ท่านยังไม่ต้องการ ท่านยังไม่ได้ไปเอนเอียงเอาใจไปมอบให้กับ รักที่เข้ามาแทรกนะคะ ภรรยาก็ยังมั่นคงกับสามี สามีก็ยังมั่นคงกับภรรยาอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีความรักเข้ามาก็ตาม ก็ไม่ได้เอนเอียงไป ยังไม่ได้สั่นคลอน ยังมั่นคง ต่อกันอยู่นะคะ ทีนี้ว่าความไม่เข้าใจความหวาดระแวงของภรรยา ความหวาดระแวงของ สามีมันก็เลยเกิดขึ้น ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆนะคะ อาจจะมีอารมณ์ หุนหันพลันแล่น หัวร้อนได้ไว อารมณ์ร้อนได้ไวนะคะ ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันให้มากๆนะคะ เพราะทะเลาะเบาะแว้งให้มากๆบางทีมันอาจจะได้หันหลังให้กันเลยก็ได้ ขอให้ท่านหนักแน่นหนักแน่นหนักแน่นเอาไว้นะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ตาม สามีและภรรยา ก็ยังเป็นคู่แท้กันอยู่นะคะ ถึงจะมีปัญหากันแต่สุดท้าย มันก็ยังหนีกันไม่พ้นก็ยังได้ เป็นสถาบันครอบครัวที่มั่นคงหนีกันไม่พ้นนะคะ ถึงแม้ว่าอยากจะเลิกกันอยากมี อะไรกันมันก็หนีกันไม่พ้นนะคะ ถึงจะไปก็ไปแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็กลับมาก็ยังได้ เป็นครอบครัวที่ดีที่มั่นคงได้ความรักที่ยั่งยืนมั่นคง เพราะมันต่างก็เป็นคู่แท้คู่ชีวิตที่แท้จริงกันอยู่นะคะ ความรักที่มาแทรกมันหรือว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ มันไม่เป็นจีรังยั่งยืนนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์ เรื่องเคราะห์นี้ท่านไม่มีเคราะห์อันใดเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนี้ ท่านดีมากๆเลย ไม่มีพยันอันตรายต่างๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองท่านให้ปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะหากท่านใดที่เน้นเรื่องการทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลหมั่นทำ บำเพ็ญเพียรภาวนาสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนานะคะ ช่วงเดือน พฤษภานี้ท่านจะได้ชัยชนะศัตรูหมู่มารร้ายใดๆทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีอะไรเข้ามาแทรกในร่างกายท่านได้เลย ไม่มีมนต์ดำไม่มี อะไรเข้ามาตัวของท่านนี้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็ปลอดโปร่งดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานี้ คือด้านสุขภาพดี นะคะ ก็คือไม่มีเคราะห์อันใดนะคะ ทีนี้เรามาดูปัญหามีไหมในช่วงเดือนพฤษภานี้ สิ่งหนึ่งที่ท่านโชคดีไม่มีปัญหาก็คือเรื่อง การเงิน การเงินในช่วงเดือนพฤษภานี้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ไม่มีปัญหาอันใดเลย นอกจากการเงินในการงานแล้วก็ยังมีการเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือ การเงินการทองจากไอเดียจากความคิดของท่านในการที่จะ มี ใช้สมองในการสร้างสรรค์ที่จัดสรรที่จะได้เงินทองมาในรูปแบบใดแบบหนึ่งนั่นแหละก็นะคะ ก็สรุปแล้วดวงชะตาของท่านในเดือนพฤษภานี้ท่านที่เกิดราศี กรกฎอยู่ในเกณฑ์ว่าดีมากๆนะคะ ดีมั่นคงไม่ดีก็เฉพาะเรื่องความรักที่ไม่เข้าใจกันเท่านั้นเองนะคะ โอเคก็ขอให้ทุกท่านนี้ จงโชคดีและมีความสุขด้วยนะคะ การทำนายชาวราศี กรกฎจากแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราไปพบกันใหม่อีกครั้งในเดือนมิถุนายนนะคะเดือนหน้า แม่หมอก็ขอให้ทุกท่านนี้เมื่อรับชมรับฟังแล้วช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้มาตรวจเช็คดูดวงชะตาให้กับท่านตลอดไปตลอดไป แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาทุกเดือนทุกเดือนทุกปีทุกปีตลอดไปเลยนะคะ และในการทำนายโชคชะตาณเวลานี้แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งโดยตรงนะคะแม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ ความแม่นยำมันก็จะเกิดจากความหมู่มากและความดีความไม่ดีมันดีก็ไม่ได้ดีไปเสียหมดทุกคนไม่ดีก็ไม่ดีไปหมดทุกคนนะคะ มันก็อาจจะ ดีมากก็อาจจะเกิดที่คนที่ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีมากก็จะมีความทุกข์น้อยนะคะจะเป็นในรูปแบบนี้ ขอทุกคนหมั่นทำบุญทำทานและช่วงเดือนพฤษภานี้ขอให้ท่านนี้อิงสวดมนต์ไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะเป็นช่วงที่ท่าน ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องอะไรแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนายิ่งนักนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะและขอขอบคุณ FC ต่างชาติที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much. Thank you so much. โอเค